กราบสวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ หินทรายอ่อนนี่จังหวัดหยังนี่ หนองบัวบ่ เขาเจ้า ได้เห็ดมา หลายหลายพะนะว่า ลองเบิ่งจักหน่อย ลงบ่นี่ น้องลงไปเบิ่งเห็ดดู เห็ดคืองามแท้จานจักบาทครับ
จานละห้าสิบบาทจานละร้อยมีสองจานนี่ซึ่งนี่จานสามจานร้อย
ห้าสิบบาท ได้จานพร้อมบ่
อยากอยากได้ก็จะอายุกัน
ได้แต่เห็ดละจ้า
อ๋อได้แต่เห็ด
อยากได้ก็ได้ได้ก็ถุงหมูหิว
โอ้
จานนี้ร้อยยี่สิบบาทเป็นแม่สิ
ลองเบิ่ง โอ้ เอามาแต่ไสนี่คือหลายคืองามแท้
เห็ดผู้เก้านี่ละจ้าผู้เนี่ย
เห็ดภูเก้า อันนี้จานเท่าไหร่ครับ
จานละห้าสิบจ้า
ห้าสิบบาทหมดเลย
มีสองจานใหญ่ๆนั่นราคาต่างหมู่จานละร้อยจ้ะ
นี่แค่จานละร้อยนี่ก็มี
นี่จานละร้อย
ก็มีเห็ดแกงยังสามจานร้อย
อ๋อ
แม่มาซื้อคือว่าแพงปานนี้ แม่ซื้ออยู่นี่รถมาจะซื้อยาแหม
อะไรก็
อืม
แม่มา
ท่านว่าหมู่เว้นมาซื้ออยู่นี่ว่าซั่น
เออ ซื้อมันจะมา
อันนี้จานละร้อย
แม่นซื้อนี่พ่อแม่
บ่แม่นดอก
บ่แม่น
จานน้อยๆแม่ก็ซื้อ
บ่แม่นบ่แม่นดอกบ่แม่นดอก มีคนได้อยู่
ยางรถได้ก็สามจานร้อยจ้า
รถ
ซุมนี่
แม่นั่งในรถให้เพิ่นซื้อให้กันว่าหลายจาน
แม่นจ้ะ เนี่ยค่ะ
ในรถมาพอได้ เป็นกระตาหนึ่งเป็นกระตาตาละ
สามจานร้อยแม่นจ้ายางรถได้ก็สามจานร้อย
โอ้ย กระตายจะเจีย
คนละเทศถ้าไปเอาพุ่นนี่ละ
คนละเส้นนะจ้าบ้านจ้า
อันเฮ็ดตะไคร้สามจานร้อยเพิ่นขายอยู่หั่น
นี่ก็คือกัน
อยู่นี่ก็สามจานร้อยคือกันจ้า
ขายสามจานร้อยก็เอา
ขายสามจานร้อยคือกัน
ไก่เจ้าว่าจานละร้อย
อืม เพิ่นแถมพร้อมอีกจาน
จ้า
เพิ่นแถมจานหนึงหรอว่าคนรถ
หนึ่ง
คือพอแถมเนี่ยเอาดอกจุ่มๆในเพียงละ
อีหยังอยู่ในถุง
จุ่มนี่เด้
บูดอง
อ๋ออีปูดอง
จุ่มนี่ก็สามจานแม่นบ่
บ่จ้า
อันนี้อันนี้จานละร้อยสองจานนี้จานละร้อยจ้า
เอาเอาคือวางซั่นคือบ่ให้รถเอาหลายอยู่
เนี่ยสามสามจานร้อยซุ้มนี่เลยซุ้มนี่เรียกเอาเรียกเอาจ้า
เอาจานไหนจานจุ่มจุ่มนี่หรือจุ่มนั่นนะ
เอาจุ่มได้ก็จุ่มได้ก็เอา
จุ่ม จุ่มนี่ก็ได้เออ
เอานี่อันนึงมาจ้ะ
จ้ะ
เอาจุ่มๆนี่แน่นี่ล่ะ
จ้ะ
เอาไปซื้อข้างหน้านะ
เอาได้
เออจะไปซื้อทั้งหน้าเนาะ
ซื้อทุร้านได้บ่
คือบ่เอาเห็ดแกงให้น้ำนะจ้า
เฮ็ดแกงก็ซื้อไปหมดพันหนึ่งยังว่าเนาะ
มาไป
ซื้อคักซื้อแน่ซุ้มหมูก็ซื้อนี่
มันมันพ่อสามบ่ได้จ้ะ
อันนี้พ่อสามแล้วจะเอาอีกว่านี่
เอาอีกร้อยหนึงมาจ้ะ
อีกร้อยนึง
จ้ะใส่ถุงที่ก็ได้
อันเพิ่นใส่กระตาอันตาละสี่สิบบาท ซื้อเว้น
เจ้าคือบ่เฮ็ดจานให้มันใหญ่ๆกว่านี้บ่ได้บ่
เพิ่นผลิตมาไหมเพิ่นผลิตมา
มันจังคือกันหมดบ้านแม่จ้ะ
เออจะคือกันบ่
เอาไปแล้วจุ่มหลายแล้วแม่
นี่เออเอาอันนั้นเอารถ
เอากันข้างหน้าก็ได้ไป
เดี๋ยวไปแก้ว
แถมจักจานแน่ซื้อหลายปานนี้แต่ว่าสองร้อย
เอาทำมัน
อันอันรถให้พิเศษจะสามจานร้อยเลยจ้า
อืม
เอาเติมแหน่พี่น้องพอได้เติมหน่อยๆก็
อันนี้ก็น้อ
น้อย
ดีใจเด้
ยน้อยเนาะ
น้อยค่ะน้อย
ไปเคลียร์เอาจั่งใดจั่งสิพ้อ
ไม่ได้เคลียร์หรอกคนเอาไฟไปแย่งเอายังเพื่อนมันเหลียวเห็นไหม
อ๋อ
หลายอยู่
ดีเนาะ
ข่อยซื้อไปคักไปแน่คนหนึ่งไว้
ถ้ามันถือเป็นแต่ซื้อเลย
อ้าว ร้านแรกผ่านไปครับ แต่เห็ดก็พอปานกัน เอาบ่ เดี๋ยวไปเบิ่ง เห็ดขายจั่งใดครับ
อันนี้จานละห้าสิบห้าจานสองร้อยจ้า
ห้าจานสองร้อย
จ้า อันใหญ่ๆน่ะเก้าสิบ
เก้าสิบ
น้อยๆบอก
อืม ดอกจูมดอกงามดีเนาะ
อันนี้น้อยสามจาน
ไอ้อันแดงแดงดำดำบ่มีบ่
บ่
เอา
บ่มี
แกงกินเบิดแล้วบ่
ข้าวขาวนี่ล่ะข้าวขาวกับแกงแซ่บ
อันนี้ก็แกงแซ่บ
อ๋อ
สามจานร้อย
อ๋อ อันน้อยๆก็อันน้อยๆก็สามจานร้อยบ่
จ้า
จ้า
นี่แหละแห้งแกงแซ่บคักเห็ดอันนี้
อ
เห็ดืไข่มันหอม
ม เห็ดไข่มัน เห็ด เห็ดอิหยังครับ
เห็ดตะไคร้จ้ะ
เห็ดตะไคร้ สามจานร้อยเอาบ่แม่ เอาบ่ มีเท่านี้บ่
จ้า
โอ้ยเหมาให้เบิดแน่สิได้กลับบ้าน
<laughs> ร้านบ่อยู่นี่บ่แม่
โอ้ยบ้านอยู่ข้างในออกมาขายหนาบ้านไหนจ้ะ
โอ้บ้านอยู่ข้างใน
เออนี่เดี๋ยวเจ้าของเฮียนเพิ่นแล้ว
อ๋อครับ
ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบครับอันขาจานน่ะ
ได้ร้อยห้าสิบจ้า เอาเวิร์ดเล่นบ่จ้ะ
โอ้ยมันมันหนักเยอะคุณแม่
ออกอากาศ
ก็ได้ลูก
เอาคนเขาออกเขาอากาศแล้วนั่นเพิ่นอยากเขาจะ
<laughs>
เก้าสิบจ้า
เก้าสิบอื
มื้อนี้จานละห้าสิบ
ม จานละห้าสิบ บ่เอาถาดใหญ่ๆมาใส่
ขาดพอดีแล้วแม่นี่แม่
ได้แล้วจ้า
<laughs>
ขาดพอดีจัดมาใส่แล้ว
เออ
ขาดใหญ่ๆมันบ่สวยแหม
ใส่กะละมังหมดแล้วจังถาดใหญ่
เฮ้ยมันบ่สวย
เก็บเองบ่ครับ
บ่มันหลายคนแหมเฮ็ดเป็นสิบคนมาขายน้ำกั้น
โอ
ไปรับซื้อทั้ง
ติ
ขายแล้วจานก็มีซื้อ
เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใด ไปเก็บเอา
ไปนอนคืน
นอนคืน
ไปแล้วผู้ไป
เตี้ย
สามจานร้อย
พวกนี้มีหน้าที่ขายซื้อ
จ้า
โอ้
ผู้ไปไปแล้วมื้ออื่นสามโมงเช้าจังมา
เอาให้หมอนัดแล้วเนาะ
อ๋อ
หมอนัดอะไรไหนล่ะ
ต้องไปนอนเฝ้าเอาปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
นอนแล้วเอาไฟไปใส่เอาอู้ไปแขน
มันได้แต่อยู่ตรงนี้นะ
โอ้
ไปกลาง
จุ๊บแน่นี่
เอาอยู่
อันเบิดนี่เท่าใดนี่
โอ้ยยังบ่รอด
เดี๋ยวนับจานก็แม่เมาเบิร์น
เจ้าสิลดเองหรือข่อยสิให้ข่อยต่อ
สิลดเองดอก
สิลดเองเหรอลดไป
คันเมาเบิร์ดนี่สิลดเองเลย
จานเก้าสิบนี่เองข่อยมาซื้อจานนั่นงามๆที่ล่ะ
แถมจานบ่นี่
แล้วเออข่อยพาลูกข่อยขึ้นมาซื้ออีกซื้อ
แถมแล้วนะแม่เหรอ เราไหนเราแม่เราซื้อไปเป็นพันเลยได้หนูมาซื้ออีกได้เนี่ย
ซื้อมาเป็นพันเหรอ
ซื้อสายบ่ได้มาซื้อนี่เนาะ
โอ้ยมาซื้อห้านนี่ละซื้อสุดเลยจนว่าเขาเจ้ารถข่อยมาแต่สีดยา
เราซื้อไปนี่ล่ะสันแล้วว่าซ้ายนี่เราซื้อหมด หอบไป
หมูเด้งนี่แต่ท่านข่อยมาขึ้นมาอีก
แถมไหนอะซ้ายแบบ แถมอะไรแม่เอาหนูแถมเลย
แถมแถมแถมมันสิเป็นเป้าบ่แถม
เจ้าไม่ได้เขากล้องนี่หนู
<laughs>
เออ อันนี้แล้วว่าอะไรนี่
อ่ารวมแล้วสามร้อยค่ะ
เอาอีกห้าสิบบาทพอสี่ร้อยท่าน
เอาให้แม่จานนี่ฉันไม่เอาเลย
ให้รถซื้อง่ายขายของ
ห้าสิบบาท นี่
เอา
มันมี
เอามาที่
โอ้ยมาเหมาไว้ไว้นะสิได้แถมให้เจ็ดสองจานสามจาน
โอ้ย
ไปซื้อทั้งนานนี้
เอา
เห็ดเผิงมีวะ
บัว
เห็ดเพาะ
เอาเหมาแถมให้อีว่าสามจานนี่
เห็ดปวกนี่วะเห็ดปวก
บ่มี
เจ้าบักกอกว่าสมดีดีนั่น
อยู่บ้านมันสอบนึงคุณจ้า
อยู่บ้านใดจ้า
อยู่ภูเวียงค่ะ
พี่มาซื้อเลย
ขี่รถมาซื้อพี่ซื้อ
ขี่รถมาลอง
มาซื้อพี่ไรเฮ็ดพวกเรามันแซ่บตัว
เด็ดแซ่บ
เห็นภูเวียงมันหนูอยู่ติดภูเขาเจ้าถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิซื้อไปขายผู้เวียงดอก
ซื้อเฮ็ดพวกเราแซ่บแซ่บ
<laughs>
คนตายเหรอเนี่ยดีมากกว่าตาย
ขอบคุณครับ
ไปเอาเงินค่ะ
ปักกีฬา
ทหารเป่า ห่านห่านหนึ่ง
อืม
โอ้หานนี่แหละหลายเดี๋ยว
เออ
โอ้ยมีหอกกว้างบัดนี้
โหนี่เฮ็ดหยังนี่
อันอันจังซี่เฮ็ดตะไคร้ค่ะนี่อันจังซี่เฮ็ดแกงร่วมมิตรค่ะ
โอ
อันนั้น้ห้าสิบตู้นี่สามอันร้อยสี่อันร้อยเอาไปเลย
เบิดนี่เท่าไหร่นี่
ฮะไอ้น่าปล่อย
อันอันชุดนี้สามจานร้อยสินี่
จ้าจ้า
พยายามจะบังก
ยกเว้นอันนี้จังอันละ
กิน
ห้าสิบบาทค่ะ
สาม
อัน
อ๋อ
จานร้อยคือเก่า
นี้สามอันร้อยเบิดเลยค่ะเรียกได้เลย
โอ้
เลยจ้า
เฮ็ดทำไปกินนั่นไป
ตรงไหนดีเอ่ย
อัน อันแดงแดงนี่เท่าไหร่นี่
สามจานร้อยค่ะ
เอาสามจานร้อยคือกัน
แมนค่ะ
เอาจุ่มๆนี่คือกัน
ไม่ใช่อันจุ่มๆอันละห้าสิบนะคะ
โอ้
ใช่ไหมเอ่ย อันจังซี่นะอันละห้าสิบตู้น้ำสามอันร้อยเรียกได้เลยจ้า
ไอ้ตะไคร้เป็นไงสามอันที่กันนี่ละ
จ้าอันบานๆนี้เอาไปเลย
โอ
ยกเว้น
้
ที่จานนั่นจ้า
ที่จานจานละ
สามจานร้อยนะคะคุณแม่จ๋า เอาเอาพวกนั้นสิลดอยู่แต่ว่าอันตูมๆนี่ลดก็ได้ค่ะตัวน้อยๆน่ะ
สามสามให้น้ำแน
เดี๋ยวผมยืนถ่ายให้มัน่บานก็ได้
มันของเขาฝากไว้
เอื้อนมันสิบานบ่ละจ้ะ
เขาฝากไว้
<laughs>
บ่แม่นเขาไปเลี้ยงงัวอีหลีคันตัวให้ฟ้าฟ้าหัวย่ายรถ
เดี๋ยว งัวหลายตัวป่ะครับ
งัว ทางที่แปดตัว
อันนี้อันนี้อ่ะ
คุณดีปาด
งัวเล่าคุณอยู่ฝากท้อง
งัวแดงหรืองัวพันธุ์
สารพัดงัว
สารพัดงัว ไปเก็บผู้ใดนี่
ผู้เก่าค่ะผู้เก่า
ผู้เก่าว่า
เออรอผู้จีบ
มันออกหลายบ่ครับ ไป
จักละเด้อบาทมันก็ออกจังสี่ละจ้า
ออกหลายอยู่ อืม จังไรจังเห็นเนาะ
โอ้ยไปใต้เอาซ้ำนี่นี่
ไปแล้วชุ่มผู้ไปไปแล้วค่ะ
ไปใต้เอา อืม
โอ้ยจังน้อยเจ้าผ้าเขามาใส่แม่จ๋าอยู่
หนึ่งสองสามสาม
ก็มีละพอดีแม่จ๋าเอาเท่าไหร่ละคะ
แถมสามเลยนะคือหลายกัน
จ้าจ้าเดี๋ยว
ถ้าแต่ผู้เลี้ยงผู้เลี้ยงเห็นผู้เลี้ยงบ่กินเนาะ
แม่นอยู่
ข่อยมาแต่เชียงรายพุ่นเด้มาไกลบ่ไกล
ใช้เองเลยเอามาเลยอันดำๆก็สนเลยค่ะแม่นบ่
เดี๋ยว
กันบ่ทานกับบ่ดำขึ้นกับบ่เอิ้นบ่ทานหรอกค่ะคุณแม่จ๋า
โอ้ยเอาไปไว้จังใดจังซื้อไปหลายแท้
อันนี้เห็นละโงกเด้อค่ะเด้อนี่
บ่มากบ่แซ่บ
เอาคือวางสั่นว่าคือกันใส่กัน
โลละบาทหนูก็บ่เอา
ซื้อแล้ว
โอ้ยเมาหมดนี่แถมต้องแถม
อยู่บ้านหันเกิกเต็มอักลากอยู่ได้เตะทิมไหม
อุ้ยเราเบิ่งหน้าผู้เตะเห็ดเบิ่งกันน่ะ
<laughs>
ก็หน้าเตะถือว่าสันเด้น่ะนี่ยายเลยเบิ่งสันเด้ผู้เตะเห็ดนี่ อันนี้จานละยี่สิบนะจ๊ะเดี๋ยวแจกให้ฟรี
ล่างหล่อนบ่ล่ะ
ก่อนอยู่ได้ละค่ะตอนนี้
เอ้ มันหยิบใส่ใส่อยู่บ่
รถ ล่างอีก รถที่แปดล้อมามันถูมา อันนี้อย่างละชุดนะคะ ก็
สามร้อยแล้วสี่ร้อยห้าสิบ
ปี
โอ้ยนั่นแถมบ่ครับ
โอ้ยกำลังกำลังหาอยู่จ้าเนี่ยอาจารย์เทศให้พอจักสิถือก็ถือ
พอแล้วล่ะจ้ะเอาแถมมาแบบนี้
เอา รถรถไปแล้วก็แถมน้ำ
หนึ่งสองสามสี่ร้อยห้าสิบค่ะโอ้อยากแถมคักเนาะจะมันดีให้
เออ มัน มันจังแซ่บอันบ่ได้แถมมันบ่ได้แซ่บเนี่ย
เอามากัน บ่จ้ะเฮ็ดทานประเทศใส่ขมให้ยายถามมึงดู บ่จ้านี่แซ่บแห้งบ่ยุบแกง
มันก็คือทานนี่แหละกีแท่นไฟเลย
บ่คักแน่เนาะ ท่านเฒ่ามันแซ่บได้ดอกมันหวานอีกความ
บ่เท่าเด้อค่ะ
ที่เขาจะเอาสีเขียวนั่นบ่
เฒ่าคักแน่เนาะโอ๊ย เฒ่าโบราณ เฒ่าโบราณ ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเตะเฮ็ดชิมยายก็เลยเหลียวเบิ่งหน้าเพิ่นบอกว่า
เขาไปเบิ่งตัวจะไม่ให้ปากประเดก
อ๋อ
แถมอีกจ้ะแถมอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะคะ
เป็นห้าร้อยห้าสิบ
เป็นเท่าไหร่ ห้าร้อยห้าสิบ นั่นเตะหัวดอกเดียวก็แซ่บ
อ้าย
บ่ดอกเดียวเด้อค่ะเป็นจานๆนะคะ คุณแม่ขา
คืออยู่ดอกคืออยู่คืออยู่
คักคัก
อีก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 เอ้ย
เฮ้ยถือใจคักเนาะเจ้าเนาะ
เอาท่าไว้
โอเค
เป็นตาแวะมาอยู่ข้างหน้าคอยที่แวะร้านเดียวเลยนะ
สาธุ
หนูแวะมาสุร้านหนูซื้อสุร้าน
<laughs> รอบนี้ยามไม่สุร้านยามไม่สุร้าน
ทุกคน
อันที่ที่ซื้อร้านใดร้านหนึ่งย่านใครเจ้า
บ่จองค่ะบ่จองเอาหลายก็ขอบคุณเอาน้อยก็ขอบคุณจ้า
เห็นเราโงก ครับ
โอ้ยจำดีให้เนาะผู้เตะเฮ็ดนี่เนาะ
ขอบคุณจันนะขอบคุณจันนะ
เดี๋ยวเบิ่งหน้าเลยเหรอว่าเตะเราได้ก็เบิ่งหน้าทันทีเลยเหรอเว้ย
เอา ให้มันเบิดก่อนเลี้ยงก่อนคำ
เอ้ยค่ะขอบคุณ
เอา ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ
โอ้ยเห็ดงามแท้
สามจานร้อยจ้า
อ๋อสวย
สามจานร้อยจ้า เมานะจ้าอุ้ยอยากให้เมา
เบิดนี่หลายปานใดสั่น
หนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อย
<laughs>
โอ้ยหนูอะไรไงคืออย่างนี้เด้อ
สามจานร้อยบ่
จ้า
ได้จานนี่น้ำบ่
โอ้ยอยากได้
จานต่อใส่อีกเนี่ยค่ะจ้า
ใส่ให้ลูกจ้า
อืม
เอา
เอาสูสีเนี่ยนะจ้าใส่สูสีเนี่ย
เอาที่สีมาจ้า
เอาคนละเจ้าซั่นบ่
แม่น
ก็คือบ่เทเห็ดร่วมกันละแยกจานเอา
สีฟ้าฟ้าเขาอีกแน่จะเอาแต่สีชมพูหลาย ซอยสีเหลืองน้ำแน่ สีเหลืองสีฟ้าพวกนั้นน่ะ
อ่ะ อันนี้มายามสุร้านซื้อสุร้านได้นี่
ของแม่น้ำแน่จ้า
เจ้าสิลดหรือให้ข่อยต่อ เจ้อันต่อตั้งหากลดตั้งหากแล้วแถมตั้งหากบ่
แถมดอกเดียวก็ดีใจเนี่ย อยู่นี่แม่บักน้าเจ้าคนนี้นี่จ้ะจักผู้ใดสิดวงดี
ไปนั่งมาเด้อน้อยๆนั่นน่ะ เป็นงั้นสลึงกับเคี้ยวจนหยาตายเด้อ คือบ่มีแนวแกงใส่คือบ่หาแนวมาแถมเนี่ย
เมื่อนี้พ่อพ่อเลยจ้ะ
แกงใส่แต่หม้อรสบ่
แล้วเรางอกไปคือรถไถด้วยจ้า แล้วงอกอันนั้นมันจานนึงแปดสิบจานนึงสามสิบ
สามสิบบ่ลอ
ก็คือหลายได้แถม อันนี้ถุงนี้ไม่ฟรีจานนะจ๊ะถุงนี้ หนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยหนึ่งพันนับถุงก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โอ้ตัวนี้พันไรเนี่ย
เฮ็ดบาน เฮ็ดบานเฮ็ดบานสามจาน
จ้ะ
คือกันล่ะ นับไหม
จานถุงนึงหันไปใส่
นับถุงเลย นี่พอดีนี่เด้นี่เด้จานแม่นี่
อ๋อถุง หม้อถุงที่สี่จานแล้วกันนะ
ของที่จานเรา
สองสี่จานถอนถอนจานออกแล้วก็ด้วยสามจานคือเก่า
เอาใจอันใจอะไรไหนคะแต่ละ
หนึ่งสอง
เออ เออ
สาม
ไล่สาม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เล็กจานบาน โอ้พี่จานบานโอ้ยมาอยู่น้ำหมูแล้วจานบาน
เดี๋ยวจานบาน
เออ
พี่ไก่
เอามาให้มันรถสองร้อยมาได้
เออ
ของแค่บ้านยังสี่จาน
จักจาน
รถนี่นะหนูขอได้
ของแค่บ้านอันนี้ของแค่บ้านนี่ของผู้นี้อันนี้ของผู้นี้เอาเว้ากันเอาเอาบ่
เว้ากันเอา
ของแม่ลีกับมีจานนึง
มีของแมรี่ก็ไผ่นี่ก็มีแต่ของแมรี่แล้วนี่
บ่แม่นนี่ล่ะ
เออ
ของไก่ตัวนี้มันของแม่ลีจานเดียว
ของไก่ มีของแค่ว่าสี่จานเขาจะเอาว่าร้อยหนึ่งขายเขา
พูดให้ละงอก
เอาเอาสองร้อยเนาะอยู่นี่เนาะ
โลด
เจ็ดจานสองร้อยอยู่นี่
เจ็ดจาน แล้วก็จะเป็นจูนละร้อยที่เก่า
มันตามเจ้า หารกัน ตอนอยู่นี่จะไปหารกันเองจ้า
โอ้ยเบิดจอย
เอาไว้ซ้ำนี่
ครับผม
ไอ้เราบอกก็ปลาซอยหนูนะนะ เฮ็ดให้เพิ่นถุงละร้อยไก่
ได้เฮ็ดสิบกว่าถุง อันนี้ อันนี้ร้านเดียวเด้ แวะมาสี่ร้านแล้วครับร้านละพันปลายร้านละพันปลาย อ่าเส้นนี้เป็นเส้นทางไป อ่าอุดรหนองบัวนะครับก่อนที่เขา อ่าหนองบัว นะครับ บ้านสร้างหินอ่อน นะครับ จานจานน้อยๆ นะครับ อืม บอกว่า เฮ็ดจั่งใดจั่งสิกินเบิดมื้อนี้นะครับ เห็ดดอกงามๆโอเค ไปเอา